สรุปนะคะสระอะนะคะจะมี2แบบตัวอย่างนะคะกสระอะกอะกะแต่ถ้ามีบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะมันจะเปลี่ยนรูปจากสระอะเป็นไม้หันอากาศนะคะเป็นกอะบอกัเหมือนกันนะคะกอะบอกัเปลี่ยนเป็นกอะบอกันะคะ คำต่อไปค่ะคอเสียงคอนะคะคออะคะ ถ้ามีตัวสะกดเป็นนอนหนูนะคะก็จะเป็นคออะนอคันนะคะ คออะนอคันค่ะ ต่อไปพอพานออกเสียงพอนะคะพออะพะ ถ้ามีตัวสะกดตามหลังสระอะมาจะเป็นพออะดอพัดนะคะ พออะดอพัดค่ะ ต่อไปเสียงสอค่ะสออะสะนะคะถ้ากอไก่เป็นตัวสะกดนะคะมันก็จะเปลี่ยนรูปจากสระอะเป็นไม้หันอากาศเป็นสออะกอสะสออะกอสะนะคะคำสุดท้ายค่ะ ยอยักษ์เสียงยอนะคะ ยออะยะถ้าตามหลังตัวสะกดเป็นงองูก็จะเป็น ยออะงอยังยออะงอยังนะคะอ่านทบทวนอีกครั้งค่ะกออะบอกกับ คออะนอคันพออะดอพัดสออะกอสัก ยออะงอยังง่ายๆนะคะเห็นสระอะออกเสียงอะเห็นไม่เห็นอากาศก็ออกเสียงอะเช่นกันค่ะ